One, two, three, four.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ขอเสนอภาพที่น่ารักน่ารักนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกัน และที่มาของภาพนี้มาจาก Wanida in Norway ค่ะ ในยามเช้าทุกเช้า Wanida จะต้องส่งภาพน่ารักน่ารักมาให้เจ๊เกียว มาให้แบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะ ภาพเหล่านี้นะคะส่งตรงมาจาก Facebook ในนอร์เวย์ค่ะ เจ๊เกียวเห็นว่าสวยมากและอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ประเทศไทยได้ชมกัน นี่เป็นภาพเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และนอกจากนี้นะคะยังมีภาพของเพื่อนๆในประเทศไทยนะคะ ที่ส่งมาให้เจ๊เกียวทุกวันทุกเช้า เจ๊เกียวจะรวบรวมนะคะ และนำขึ้นมาส่งความประทับใจให้เพื่อนๆได้ชมกัน และขอขอบคุณ Wanida in Norway หรือน้องติ๋มของเรานั่นเอง เพื่อนๆช่วยกันเข้าไปชมได้นะคะ ช่อง Wanida in Norway ค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ จากน้องติ๋มนะคะ ที่เอื้อเฟื้อให้เจ๊เกียวได้มีภาพสวยๆ แบ่งปันให้เพื่อนๆทางประเทศไทยได้ชมกัน ภาพสวยสดงดงามเช่นนี้ พลาดไม่ได้ค่ะ อดใจไม่ไหวค่ะ ที่จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกัน รับความสดชื่นกันไปเลยนะคะ ยามเช้า จากคลิปพรีเมียร์ของเจ๊เกียว เจ็ดโมงเช้าทุกวันอย่างนี้ และขอขอบคุณในการรับชมนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุข แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก Jekyo Channel รักเที่ยว ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ